นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าภายหลังจากที่จังหวัดยะลาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัคซีนโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มเพื่อกระจายให้แก่ประชาชนผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้ที่มีรายได้น้อยและชุมชนในพื้นที่เสี่ยงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบสี่ พรรษา สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้พระราชทานวัคซีนโควิด สิบเก้า ซิโนฟาร์มให้โรงพยาบาลยะลาจำนวน หกพันสี่ร้อย โดส แบ่งเป็นคนละสองโดสห่างกัน สาม สัปดาห์ซึ่งจังหวัดยะลากำหนดประชาชนเป้าหมายไว้ สามพันสองร้อย คน จะทำการฉีดในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคมนี้โดยจะทำพิธีรับมอบวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อาคารศรีนิบง ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทั้งนี้กลุ่มเป้าหมายแบ่งเป็นผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาส ชุมชนแออัด ผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มโรคเรื้อรัง ผู้นำศาสนา พระภิกษุสงฆ์โต๊ะอิหม่าม ส่วนสถานที่ในการฉีดวัคซีนพระราชทานกำหนด สอง จุด คือ หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อาคารศรีนิบง ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา และบ้านพักคนชราสำหรับกลุ่มเป้าหมายผู้เปราะบางทั้งหมด ประกอบด้วย ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้อาศัยในชุมชนแออัด โรงเรียนพระดาบส จังหวัดชายแดนภาคใต้ อิหม่ามในพื้นที่จังหวัดยะลา พระภิกษุสงฆ์ผู้ป่วยในพระบรมราชูปถัมภ์ รวมทั้งสิ้น สามพันสามร้อยห้าสิบห้า คน